ขอเชิญพบกับรายการชัวร์หรือมั่วนิ่มกับอาจารย์นิกรได้แล้วครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมรายการชัวร์หรือมั่วนิ่มอีกครั้งนะครับ เราก็เลยอยู่ในหัวข้อที่สำคัญมากก็คือ โลกนี้กำลังเดินทางมาถึงอวสานของมันแล้วหรือยังใกล้แล้วหรือยัง พระเยซูบอกว่าก่อนโลกจะแตกจะมีเหตุการณ์10อย่างเกิดขึ้นเราพูดถึง8คำทำนายซึ่งสำเร็จและเป็นจริงแล้วครับวันนี้เราจะพูดอย่างที่9อย่างที่10ท่านผู้ชมครับคำทำนายประการที่9ก่อนที่พระเยซูจะเสด็จกลับมาก่อนที่โลกนี้จะแตกคำทำนายประการที่9คืออะไรครับปรากฏอยู่ในมัทธิวบท24ข้อ32ครับ คำทำนายประการที่9ก็คือ ความอธรรมจะแผ่กว้างขึ้นความชั่วจะทวีความแรงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนพี่น้องครับผมไม่ต้องพูดมากถึงหัวข้อนี้แล้วครับ ท่านประจักษ์แก่ตาท่านอยู่แล้ว ไม่มียุคไหนสมัยไหนที่ความผิดบาปจะมากเท่ากับยุคนี้พี่น้องครับ อย่างแรกความผิดบาปเรื่องอะไรครับเรื่องเซ็กครับพี่น้องดูสิครับ มียุคไหนสมัยไหนครับที่มีคนทำความผิดบาปเรื่องเพศมากเท่ากับยุคนี้ ไม่มีเลยครับยุคนี้ทำไมครับ คนทำผิดบาปมากมายพี่น้องครับภาษาไทยเนี่ยใช้คำว่าได้อะไรครับ ได้อะไรครับได้เสียได้เสียเนี่ยเป็นคำแง่ลบนะครับเขาส่วนมากใช้คำแง่ลบจริงไม่จริงจริงนะครับเช่นเฮ้ยวันนี้ได้เสียกันด้วยไอ้นี่หมายว่าไปตีกันนะครับหรือว่าเฮ้ยวันนี้ได้เสียเท่าไหร่วะเล่นการพนันแต่ถ้าบอกว่าผู้หญิงผู้ชายคนนี้มันได้เสียกันแล้วนี่ทำผิดเรื่องเพศ พี่น้องครับ ภาษาไทยเวลาพูดถึงสองคนร่วมประเวณีกัน ได้เสียใครได้ใครเสียครับ ผู้หญิงได้หรือผู้หญิงเสีย ผู้ชายได้นะครับผู้หญิงเสียแต่ในสายเพศพระเจ้าเสียทั้งสองคนนั่นแหละครับสำหรับเราที่เป็นคริสเตียนนะพี่น้อง โดยเฉพาะผู้หญิงโสดนะครับจำไว้นะครับผู้หญิงโสด ต้องใช้เซ็กถูกต้องนะครับ ถ้าท่านใช้เซ็กถูกต้องที่พระเจ้าใช้ที่พระเจ้าให้แก่ท่านเนี่ย ท่านจะสามได้ แต่ถ้าท่านใช้เพศผิดเรื่องเพศผิดเรื่องเซ็กส์ผิดท่านจะสามเสียเสียอะไรครับถ้าท่านใช้เพศผิดหนึ่ง ท่านจะเสีย ทำให้พระเจ้าเสียพระทัยอย่างที่สองท่านจะทำให้พ่อแม่เสียชื่อวงตระกูลเสียหน้าเสียตาสามท่านจะเสียตัวแบบไร้ค่าครับเพราะไม่ได้แต่งงานเสียตัวแบบฟรีๆไม่มีค่าเลย แต่ถ้าท่านใช้เซ็กถูกต้องพี่น้องคริสเตียนผู้หญิงโสดนะครับท่านจะสามได้ท่านจะได้อะไรครับหนึ่งท่านรับการอวยพรจากพระเจ้าสองท่านได้รับรอยยิ้มจากพ่อแม่สาม ท่านจะได้ขี้ข้ามาคนหนึ่งถ้าท่านแต่งงานและทำถูกต้องเพราะวันแต่งงานเนี่ยเขาจะเรียกท่านนะว่าเจ้าสาวพี่น้องเปิดพจนานุกรมดูสิครับ เจ้าเนี่ยแปลว่ายิ่งใหญ่สาวแปลว่าผู้หญิงเจ้าสาวแปลว่าอะไรครับหญิงที่ยิ่งใหญ่ส่วนผู้ชายเรียกว่าอะไรครับเจ้าอะไรครับเจ้าบ่าวเจ้าแปลว่าอะไรครับยิ่งใหญ่บ่าวว่าอะไรครับขี้ข้าดังนั้นเจ้าบ่าวคืออะไรครับขี้ข้าผู้ยิ่งใหญ่เห็นไหมดังนั้นอย่างโง่นะครับให้เราสามได้อย่าสามเสียแต่เนี่ย ปัจจุบันนี้คนทำไมครับไม่สนใจเรื่องแต่งงานแล้วทำผิดเรื่องเซ็กเต็มไปหมดเลียนแบบดาราพี่น้องครับเรื่องเซ็กเรื่องครอบครัวเกิดการหย่าร้างเต็มไปหมดเลยครับเห็นไหมไม่มียุคไหนสมัยไหนที่ทำผิดเรื่องเพศและครอบครัวหย่าร้างเท่ากับยุคนี้เห็นความบาปไหมครับอย่างที่สองครับอะไรเกิดขึ้นครับพี่น้องครับเป็นครับจิตใจคนอ่ะโหดเหี้ยม ยุคนี้โหดเหี้ยมไหมครับคนรถปาดหน้าก็ฆ่ากันแป๊บเดียวก็ตีกันคุณดูคลิปวิดีโอเดี๋ยวนี้เห็นชัดเลยครับมีการซ้อมกันเตะกันฆ่ากันแทงกันปาระเบิดต่อกัน จิตใจคนโหดเหี้ยมอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยยุคนี้ยุคสุดท้ายจริงๆครับสามครับพี่น้องครับ เกิดการทำแท้งฆ่าเด็กเต็มไปหมดเลยจริงไม่จริงครับเมืองไทยเราก็ติดอันดับนี้ด้วยการทำแท้งเต็มไปหมดเลยครับพี่น้องครับแล้วดูสิครับหนังโป๊คลิปวิดีโอโป๊เดี๋ยวนี้เป็นยังไงครับ เดลิเวอรี่นะครับบริการส่งถึงที่ทางอินเทอร์เน็ตเลยครับคุณเห็นใช่ไหมครับ ไม่มียุคไหนสมัยไหนจะชั่วเท่ากับยุคนี้และอย่างที่ห้าที่เห็นชัดที่สุดคืออะไรครับ พระคัมภีร์บอกว่ายุคสุดท้ายจิตใจคน ความบาปจะครอบงำจิตใจคนอย่างรุนแรงจะอกตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่ พี่น้องครับผมถามสิครับยุคไหนครับ คนอกตัญญูพ่อแม่เท่ากับยุคนี้ ที่ยโสธรนะครับพี่น้องเคยได้ยินเรื่องของข้าวน้อยฆ่าแม่ไหมครับคนที่ฆ่าถูกยุคนะครับฆ่ายุคนั้นดังนะครับถ้าฆ่ายุคนี้ไม่ดังแล้วครับกล่องข้าวไม้ฆ่าแม่กล่องข้าวเหล็กฆ่ายายเต็มไปหมดเลยครับพี่น้องครับไม่มียุคไหนสมัยไหน ที่จะทำไมครับ ที่จะความบาปจะทวีความแรงเท่ากับยุคนี้ เวลานี้นะถ้าคุณเดินมาในสังคมประเทศไทยนะหรือทั่วโลกเลย คนสนใจแต่เปลือกนอกอยากให้ภายนอกสวยขึ้นงดงามขึ้นโอ้โหเดะเป๊ะกันใหญ่เลยแต่จิตใจคน เลวทรามอย่างสิ้นเชิง จิตใจคน ไม่มี อะไรดีเลยครับเวลานี้สังคมที่เราอยู่ปัจจุบันนี้เอื้อเฟื้อให้ภายนอกดูดีแต่ไม่มีสถานที่เอื้อเฟื้อให้เราจิตใจดีขึ้นน้อยมากจริงๆพี่น้องครับ ยุคสุดท้ายก่อนโลกจะแตกความผิดบาปจะทวีความแรงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนพี่น้องครับผมเคยดูข่าวหนึ่งนะพี่น้องดูภาพผมขึ้นหัวข่าวให้ โอ้โหนี่อันตรายนะครับคุณดูสิครับเห็นข่าวไหมครับ คุณยายวัย72ถูกข่มขืน ยุคไหนครับมันข่มขืนนะอายุ72ครับ ยุคนี้ ข่มขืนเด็กก็เกิดขึ้นยุคนี้เห็นไหมครับ ความผิดบาปจะทวีความแรงอย่างทำไมครับอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนผมไม่พูดมากท่านประจักษ์แก่ตาท่านแล้วก่อนโลกจะแตก คำทำนายประการที่9ความผิดบาปจะทวีความแรงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนสำเร็จแล้วครับอย่าลืมนะครับ10อย่างเมื่อไหร่โลกแตกเมื่อนั้น9อย่างแล้วนะครับต่อไปครับเราเข้าสู่คำทำนายประการที่10พระเยซูบอกว่าข่าวประเสริฐเรื่องของเราจะกระจายไปสุดปลายแผ่นโลกแล้วที่สุดปลายจะมาถึงอยู่ในมัทธิวบทที่24ครับข้อที่14พระเยซูพูดชัดเจนก่อนโลกจะแตกข่าวประเสริฐจะกระจายไปทั่วโลกแล้วที่สุดปลายจะมาถึงพี่น้องครับ ถ้าท่านดูสถานการณ์การประกาศข่าวประเสริฐในยุคปัจจุบันนี้นะครับ เราปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าข่าวประเสริฐกำลังกระจายไปทั่วโลกและกำลังไปถึงปลายที่สุดปลายเป็นโลกแล้วจริงๆครับ ถ้าพี่น้องดูบนกระดานนะครับ ข่าวประเสริฐเนี่ยเริ่มจากเยรูซาเล็ม ออกไปทางยุโรป แวะกลับมาที่ไหนครับเอเชียฮะและเมื่อไหร่ข่าวประเสริฐเข้ามาที่เยรูซาเล็มอีกครั้งหนึ่งโลกแตกเมื่อนั้นครับ ความหมายของพระคริสต์หมายถึงอะไรครับเมื่อข่าวประเสริฐกระจายไปทั่วโลกก็คือมันเดินทางจากเยรูซาเล็มและเมื่อมันวกกลับไปเยรูซาเล็มอีกครั้งหนึ่งโลกจะแตกเมื่อนั้น เวลานี้ข่าวประเสริฐกำลังอยู่ใน ตะวันออกกลางนี่เองครับ กำลังเดินทางเข้าไปสู่ที่ไหนครับ เยรูซาเล็มแล้ว ที่สุดปลายของโลกใกล้มาแล้วครับ ผมเนี่ยทำงานเกี่ยวกับการประกาศข่าวประเสริฐกล้าบอกพี่น้องกล้ายืนยันพี่น้องเลย ไม่มียุคไหนสมัยไหนที่การประกาศข่าวประเสริฐจะมากเท่ากับยุคนี้ ขณะที่ท่านกำลังฟัง คลิปวิดีโอตอนนี้อยู่ท่านก็อยู่ในคำทำนายประการที่10ครับ ข่าวประเสริฐกำลังกระจายออกไปทั่วโลกทั่วโลก คริสเตียนใช้สื่อทางทีวีใช้เทคนิคทุกอย่างเพื่อจะประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์เวลานี้ทั่วโลกมีประมาณ212ประเทศทุกประเทศล้วนแต่มีคนของพระเจ้าคนขององค์พระเยซูคริสต์ประกาศข่าวความรอดความรักของพระเยซูคริสต์ให้กับทุกคนทั่วโลกพี่น้องครับเวลานี้เราก็อยู่ในคำทำนายประการที่10แล้วครับ คำทำนายประการที่10กำลังจะสำเร็จแล้วครับโลกนี้ใกล้แตกแล้ว ท่านจะตอบสนองยังไงครับพี่น้องครับ เราเห็นว่าคำทำนายอย่างที่9ที่10บัดนี้สำเร็จและเป็นจริงแล้ว10อย่างบัดนี้สำเร็จแล้วเราอยู่ในคำทำนายประการที่10และประการที่10ใกล้สำเร็จแล้วครับเหลือนิดเดียวข่าวประเสริฐกำลังมุ่งตรงไปที่กรุงเยรูซาเล็มแล้วท่านจะตอบสนองยังไง และวันหนึ่งเมื่อข่าวประเสริฐสำเร็จอะไรจะเกิดขึ้นพี่น้องครับอย่าเพิ่งตื่นเต้นอย่าเพิ่งตกใจเดี๋ยวเรามาดูครั้งหน้านะครับว่าเมื่อข่าวประเสริฐกระจายไปทั่วโลกอะไรจะเกิดขึ้นสำหรับวันนี้รายการชัวร์หรือมั่วนิ่มขอลาท่านไปก่อนนะครับอย่าลืมพบกับตอนสุดท้ายของหัวข้อโลกกำลังเดินทางมาถึงวาระสุดท้ายของมันจริงหรือด้วยกันในครั้งหน้าต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ